สวัสดีค่ะทุกคนไม่ได้เจอกันนานสบายกันดีหรือเปล่าคะ วันนี้วันฝนตกเบาๆนะคะ วันนี้ครูอุ๋ยก็คิดถึงมิตรรักแฟนเพลงนะคะ ก็เลยอยากจะมาทักทาย อยากจะให้ทุกคนเนี่ยรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ วันนี้ครูอุ๋ยหน้าออกจะจืดๆสักนิดนึงนะคะ ขออนุญาตเติมลิปนะคะ แล้วทำไมไม่ทำก่อนหน้านี้คะคิ้วก็ดูจะไม่มีนะคะ คือจริงๆตอนเด็กๆอ่ะ เป็นคนคิ้วดกมาก เราจะสามารถเขียนคิ้วได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ในสภาพอะไรแบบนี้ เอ่อ เราก็เขียนไปนะคะ โดยไม่ได้มีหลักการใดๆทั้งสิ้น <laughs> เขียนไปตามรูปคิ้วที่มีอยู่ อ่ะ เดี๋ยวจะงงว่า เออ อันนี้เป็นการคลิปสอนแต่งหน้าหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ก็ประมาณนี้ให้มันดูแบบว่ามีความเข้มหน่อยๆนะคะ ให้ดูแบบว่าหน้าไม่โลนเพราะว่าคิ้วคือมงกุฎของใบหน้า เป็นต้น โอ้ย อิดสยากเนาะ ตาล่ะ เราควรจะทำอะไรกับตาดีหรือเปล่า เราก็ต้องไปถามยายนะคะ <laughs> พัง อะไรอะมุกอะไร คือมันดีมากเลยอะ มัน มันเป็นแบบว่า mix color มาให้เราเสร็จเลยนะคะ และย้ำนะคะว่าดิฉันไม่ได้ทำคลิปแต่งหน้านะคะ ดิฉันจะมาทำคลิปสอนภาษาอังกฤษ แต่ว่าแบบหน้าตามันก็ต้องดูดีหน่อยเนาะ เพราะว่าคนเขาคงไม่อยากดูอะไรที่มัน เหมือนคนเพิ่งตื่นนอนอะ อืม ปาดไปนะคะ แบบมันเราไม่จำเป็นจะต้อง เราไม่จำเป็นจะต้องมีความเชี่ยวชาญในด้านการแต่งหน้า เพราะว่าอันนี้เขาเซตสีมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าต้องทำมืออย่างนี้ด้วยใช่ไหม เพื่อความ focusing มีอยู่สามสีนะคะ วันไหนอยากเป็นสาวหวานก็เลือกชมพู วันไหนอยากเป็นสาวเปรี้ยวก็เลือกส้ม อะไรอย่างนี้เป็นต้น ดูดีหรือยังคะ ดูดีขึ้นมาไหมคะ อ่ะ วันนี้ represent นิดนึงนะคะ เอ่อ ไมค์ของ HyperX นะคะ เป็นไมค์ของ เป็น เป็นไมค์ของพวกเกมเมอร์อะค่ะ เพราะว่าตอนไปซื้อคือไปซื้อร้านที่เขาขายของให้พวกสตรีมเมอร์นะคะ อ่า แล้วก็ซื้อจาก เอ่อ ร้าน Mine ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของร้าน Jib เจ ไอ บี นะคะ ส่วนไอ้ Wind Windscreen เขาเรียกใช่ไหม ไอ้ที่กันน้ำลายกระเด็นนะคะ ก็ซื้อที่ห้าง Fortune นะคะ Fortune Taylor ไม่ใช่ <laughs> Fortune Town เข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ วันนี้พี่อุ๋ยมาทำอะไร วันนี้พี่อุ๋ยมา สอนตัว ไอ พี เอ ภาษาอังกฤษค่ะ ถ้าใครไม่ได้สนใจเรื่องนี้นะคะ ก็เออข้ามไปไปตอนอื่นเลยก็ได้วันนี้นะคะ
ค่ะสำหรับวัน
ครูอุ๋ยก็จะมาสอน Lax vowels ในภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ เราจะแบ่งสระเป็น สอง ประเภท Lax vowels กับ tense vowels ซึ่งจริงๆแล้วมันมีคุณลักษณะเนี่ยที่ต่างกันอยู่ สาม แบบนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูในรูปนี้นะคะ สีแดงจะเป็น tense vowels สีน้ำเงินซึ่งเป็นอยู่ข้างตรงกลางรอยประนะคะ จะเป็น lax vowels สามส่วนเนาะ ลิ้นความยาวแล้วก็รูปปาก รูปปาก tense เนี่ยมันจะมีความเหยียดมากกว่านะคะ อย่างเช่น e เราก็จะยิ้ม แต่ว่า เอะตัว i ใหญ่นะคะ เอะเราจะไม่ยิ้ม เราจะแบบ เอะ bit fit อย่างนี้นะคะ ในขณะที่ e เราจะยิ้ม heat beat feet ดูนะคะความต่างระหว่าง e กับ e นะคะ e ก็จะเป็น bit fit hit โอเคนะ เพราะฉะนั้น สาม อย่างนะคะ นิสิตนักศึกษาทั้งหลายนะคะ และผู้ที่สนใจ วันนี้เราจะมา pay attention ตรงกลางนะคะ Lax vowels เนี่ยมีอยู่ ห้า เสียงด้วยกันนะคะ ครูอุ๋ยจะอ่านให้ฟังนะ เอะ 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 อะ แอะ เรียงตามความสูงของลิ้นนะคะ เอาใหม่นะ เอะ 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 อะ แอะ เปรียบเทียบภาษาไทยนะ ก็เหมือนกับ I ใหญ่ก็จะเป็นสระอิแต่ไม่ยิ้ม อีบวกอึนะคะ อีบวกอึ เออ แล้วก็อึอย่างเงี้ย ส่วนตัว U ใหญ่นะคะ ก็จะเป็นอูบวกอึนะคะ อึ อึ เช่นคำว่า book ส่วนเลขสามกลับด้านนะคะ ก็จะเป็นสระเอะ อันนี้ภาษาไทยมี ตัวเอะนะคะ เราจะเรียกมันว่า epsilon ส่วนตัว v กลับหัวเราจะเรียกมันว่า caret นะคะ เอะอะ เอะอะ ส่วนด้านล่างนะคะ ที่เป็นเหมือน a บวก e เนี่ย เขาจะเรียกว่า ash เช่น bat rat cat ก็คือสระแอะธรรมดานะคะจำได้ไหมคะ อี อืเอ แอ อะ อี อืเอ แอ อะ ส่วนที่เหลือสีแดงเราเอาไว้ทำตอนหน้านะคะ รู้แค่ว่าสีน้ำเงินหรือ lax vowels เนี่ย จะมีความสั้นกว่าลิ้นต่ำกว่า แล้วก็ปากเหยียดน้อยกว่า นี่ครูอุ๋ยจะมีเกมมาให้เล่นนะคะ โดยเราจะให้ดูตัว ไอ พี เอ นะคะ แล้วให้ทางบ้านเนี่ยเดาเอานะคะว่ามันเป็นคำว่าอะไรจะเป็นคำที่ง่ายมาก แล้วก็มีแค่พยางค์เดียวนะคะ อ่า ตัวแรกเลยนะคะ ติ๊งนองติ๊งนองติ๊งนอง mat ถูกต้องนะคะ ก็คือ mat ที่แปลว่าเสื่อนั่นเองนะคะ หรือว่าผ้าเช็ดเท้าคำต่อมานะคะ อันนี้เดากันได้หรือเปล่า Lex lax lax vowel อันนี้ neck ถูกต้องค่ะ Neck หรือว่าคอนะคะ I P A ต่อมานะคะ ตัวหนอนหนอนนี่ก็คือเสียง sh แล้วอันนี้คืออะไร Shut ถูกต้องนะคะ shut ที่แปลว่าปิดปิด ปิดอะไรก็ได้ shut your eyes, shut your mouth, shut your door คำต่อมานะคะ อันนี้ไม่ยากเลยเพราะเหมือนตัวเขียนเลย silk silk ที่แปลว่าไหมนะคะ ผ้าไหมนะคะ เก่งมากค่ะ คำต่อมานะคะ ได้ไหมเอ่ย ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก book book หนังสือธรรมดาเลยนะคะ ก็จะเป็นสระเออนะคะ อันนี้ได้ไหม Wool อ่า ที่แปลว่าขนสัตว์นะคะ W O O L ไม่ใช่ wool ไม่ใช่ wool แต่เป็น wool เอาใหม่สิคะ wool wool เหมือน wool แหละแบบมีความ wool แต่ว่าปากห่อนิดนึง Rack rack ที่แปลว่าชั้นวางของนะคะ เอาใหม่นะ นี่สระแอะใช่ไหม rack ตัว R เนี่ยเราห่อปากก่อนนะคะ อันนี้ไม่น่ายาก Bill ใช่ไหมเช็คบิลด้วย อ่า นี่คือ check bill ด้วยนะคะ bill um can I have a bill, please? เนี่ยค่ะ ใบเสร็จเหรอคะ Bell อันนี้ไม่น่ายากเนาะ bell ระฆังหรือกระดิ่งนะคะ bell อันนี้ได้ไหมเอ่ย b a n รวมกันเป็น bun ที่แปลว่าขนมปังก้อนหรือว่า bun บนหัวเราก็ได้นะคะ หมดแล้วเป็นไงได้กี่คะแนน ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวครูอุ๋ยโพสต์ลิงก์ให้ที่จะมาเล่นเกมตรงนี้นะคะ อันนี้เป็น Quizlet เป็นแพลตฟอร์มที่ให้คุณครูหรือว่าใครก็ได้นะคะ เข้ามาทำแบบฝึกหัด สำหรับวันนี้นะคะ ถ้ามีใครมีข้อสงสัยอะไร เม้นเอาไว้ใต้วิดีโอนี้เลยนะคะ แล้วก็สงสัยอะไรติดต่ออาจารย์อุ๋ยหรือครูอุ๋ยได้นะคะที่แฟนเพจ Phonetics อาจารย์อุ๋ยนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ในชื่อเดียวกัน Phonetics อาจารย์อุ๋ยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูอุ๋ยลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ